สวัสดีเพื่อนทุกคนนะฮะคลิปนี้เราก็ไม่ได้มารีวิวกันพลานะครับแต่ว่าเราจะมารีวิวนวัตกรรมใหม่บางอย่างนะครับก็คือเจ้าสิ่งนี้นั่นเองนะฮะนี่เห็นช่วงที่ผ่านมาอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ย มีคนพูดถึงใน community เยอะมากเลยนะครับเรื่องของไอ้ตัวนี้นะครับน้องๆบางคนอาจจะสงสัยนะครับว่าจริงๆแล้วมันคืออะไรนะครับไอ้แท่งนี้มันก็คือ แท่งมหัศจรรย์นะครับนี่ก็คือ Acrylic Eraser นะครับนี่ มันคือแท่งที่เอาไว้แต่งเกจนั่นเองเห็นไหม นี่นะครับนี่ มันเป็นแบบนี้นะครับ เขาจะเอาไว้ขัด แทนเนี่ยไอเนี่ยนะครับกระดาษทรายเนี่ยนะฮะ ปกติเนี่ยเวลาเราต่อโมนะครับเราตัดออกมาจากแผงเนี่ยเราใช้ art knife แต่งนะครับ แล้วก็ตามด้วยกระดาษทรายนะครับ ไล่เบอร์ไปนะครับแต่ตอนนี้ช่วงนี้นะครับก็มีคนพูดถึงไอ้ตัวนี้กันนะครับแล้วผมก็เห็นมีร้านเขาเอามาขายนะครับผมก็เลยลองสั่งมาดูนะครับแท่งนี้ก็ประมาณ180 บาทนะฮะ180 บาท เขาบอกว่ามันมีข้อดีที่มันดีกว่าการใช้ ตะไบนะครับหรือว่า ไอ้พวกเนี้ยนะฮะเพราะว่าไอ้เนี่ยหนึ่งคือมันล้างได้นะครับอย่างไอ้พวกเนี้ยมันใช้แล้วทิ้งนะครับมันใช้แล้วทิ้งถ้าไปใช้แบบรุ่นที่มันกันน้ำไม่ได้ก็ล้างไม่ได้ด้วยใช่ไหมครับส่วนไอ้ตัวเนี้ยก็ต้องคอยเปลี่ยนใบมีดถูกไหมแต่ว่าไอ้เนี่ยยังไงก็ต้องใช้อยู่แล้วนะครับทีนี้กลับมาที่ตัวนี้กันนะครับเพราะว่าเขาบอกว่าหลังจากที่เราตะไบเสร็จแล้วเนี่ยมันจะมีฝุ่นพลาสติกติดเราก็สามารถล้างออกได้ใช้แปรงสีฟันเก่าๆขัดขัดนิดหน่อยนะครับก็ออกได้นะครับแล้วก็ข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือเจ้าตัวนี้นะครับนอกจากมันจะแต่งเกจทำให้เกจรอยเกจหายไปเนี่ยมันยังช่วยขัดให้พื้นผิวนะครับมันเหมือนกับไม่มีเกจเคยตั้งอยู่ตรงนั้นมาก่อนด้วยนะมันก็ น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับผมก็เลย เอามารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับบอกได้เลยว่าสัมผัสแรกเนี่ยหลังจากที่ดึงออกมาจากกล่องเนี่ยซึ่งนี่เราเห็นพร้อมกันนะเราเห็นพร้อมกันเลยนะครับเพราะซื้อมาเนี่ยผมไม่ได้เปิดกล่องดูก่อนอยู่แล้วตั้งแต่แรกนี่คือนิสัยของผมเลยนะครับเพราะโมทุกชิ้นที่ประกอบในช่องเนี่ยผมไม่ได้เปิดกล่องมาก่อนทั้งหมดนะครับที่เห็นหน้ากล้องทุกอย่างเป็น first impression ทั้งหมดนะฮะเราจะรู้ไปด้วยกันนะครับ แล้วสัมผัสแรกที่ผมรู้สึกก็คือว่ามัน ไอเนี่ยมันมีความหนืดอ่ะมันมีความหนืดมันดึงนิ้วนะมันเป็นแต่สัมผัสมันเหมือนเราลูบพลาสติกอยู่นะครับมันเป็นพลาสติกแต่จริงๆแล้วเนี่ยเราลองมาดูพื้นผิวมันนะครับเหมือนฉาบไปด้วย ผงเหล็กอะเห็นไหมครับว่ามันเป็นมันเหมือนรังผึ้งที่เป็นโลหะนะครับเหมือนโลหะที่เป็นรังผึ้งนะครับ ให้นึกภาพเราเอา เหมือนเอา decal มาแปะไว้ที่ตัวอะคริลิกตัวเนี้ยนะครับมันก็จะแบบคุกคักคุกคักอะกับนิ้วนะฮะ อารมณ์มันจะ ไม่เหมือนกับตะไบที่ไว้ตะไบเล็บอะนึกออกไหมที่เป็นด้ามเหล็กๆแล้วก็ด้ามขาวๆอะนะครับจะไอ้นั้นนะอันนั้นจะหนืดมือกว่าแต่อันนี้มันจะลื่นกว่าหน่อยนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบให้ดูระหว่าง ไอ้เนี่ยกับไอ้เนี่ยนะครับว่ามันต่างกันยังไงนะครับเดี๋ยวแถมไอ้ตัวนี้ไปด้วยนะครับเพราะว่าบางคนก็ไม่ได้ใช้อะไรเลยใช้อันนี้อย่างเดียวนะครับซึ่งช่วงที่ผมทำแรกๆผมใช้ Art Knife อย่างเดียวนะครับ โอเคนะครับตอนนี้ผมก็ได้ สื่อการเรียนการสอนแล้วนะฮะอันนี้ก็เป็น โครงสีดำนะครับจาก อีวาเกเลียนนะครับปกติเนี่ยเวลาเราต่อโมใครที่เป็นสายต่อดิบเนี่ยเราจะรู้สึกว่าชิ้นส่วนที่มันเป็นสีทึบนะครับสีเข้มๆพวกนี้นะครับเวลาเราตัดออกมาเนี่ย ถ้าเราแต่งเกรดไม่ดีนะมันจะเป็นรอยที่เห็นชัดมากนะครับเพราะฉะนั้นผมก็เลยเอาสีดำนี่แหละมาทดสอบให้ดูเลยแล้วกันนะครับใช้ตัวนี้แล้วกันเพราะว่าตัวนี้น่าจะเป็นส่วนที่ประกบกันแล้วเห็นรอยเกรดชัด ที่สุดในที่ผมมีอยู่ตอนนี้แล้วนะครับ ผมจะตัดไอ้2ตัวนี้มันน่าจะคู่กันนะครับ เมื่อกี้ยังพูดอยู่เลยนะครับว่าเรา first impression นะครับแต่อันเนี้ย EVA ตัวนี้คงไม่ได้ first impression แล้วนะครับเพราะว่าเปิดกล่องหาของมาแล้วนะครับก็คือได้เจ้าตัวนี้มาโอเคนะครับตอนนี้เราได้ชิ้นส่วนมาแล้ว1 2 ชิ้นนะครับซึ่งตรงนี้เราจะเห็นรอยเกรดอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับรอยเกรดที่เราตัดมาจาก runner นะครับนี่ก็จะเป็นเห็นไหมเป็นเดือยๆอย่างนี้นะครับวิธีใช้นะครับเขาบอกว่าให้เราตัด ไอ้ตัวนี้นะครับไอ้รอยเกรดตัวนี้นะครับให้เหลือให้น้อยที่สุดนะครับจากชิ้นงานนะฮะนี่ จึ๊บเห็นไหมว่ามันจะเหลืออยู่นิดนึง ตรงนี้นะครับ ผมจะทำทั้ง3อันเลย โอเคผมได้แล้ว1อัน เดี๋ยวอันนี้นะครับเราจะเอา ยังไงดีผมเอาใบมีดเอามีด Art Knife แต่งให้ดูก่อนแล้วกันเพราะว่ามันเป็นขั้นตอนแรกที่ทุกคนต้องทำนะครับ ผมเอา Art Knife แต่งเลย ต่อมาด้านข้างนะครับผมจะใช้กระดาษทรายทำให้ดูนะครับผมจะ ขัดนะครับปกติเนี่ยกระดาษทรายเราจะขัดไล่เบอร์กันประมาณ3ระดับนะครับผมจะเริ่มที่เบอร์400 400 600หรือ800ตามลำดับความขี้เกียจนะครับถ้าวันไหนขี้เกียจมากก็จะใช้หยาบมากนะครับถ้าวันไหนขยันหน่อยก็จะใช้ หยาบน้อยๆหน่อย นะครับไม่ใช่หรอกแล้วแต่หยิบได้เพราะว่าไอ้400 600 800เนี่ยผมตัดแล้วก็เอาไว้รวมกันนะครับแต่ตอนนี้ผมไม่ได้ตัดนะครับมันมาเป็นแผ่นใหญ่ๆตรงนี้เลย มาแล้วนะครับตอนนี้เราก็จะได้กระดาษทราย3ระดับอยู่ตรงนี้นะครับก็คือ600 1,500แล้วก็2,000นะครับซึ่งปกติเนี่ยเวลาเราจะขัดพวกนี้นะครับเราต้องไล่ระดับนะครับว่าหยาบสุดนะครับไปถึงหยาบน้อยสุดนะครับอันนี้เราใช้600ครับ โอเคนะครับหลังจากที่เราขัดไปเรียบร้อยแล้วนะครับด้วยเบอร์600นะครับตรงนู้นนะครับเราจะเห็นว่าพื้นผิวของชิ้นงานเนี่ยโดนทำลายพอสมควรเลยนะครับและสิ่งที่เราจะแก้ไขเนี่ยเราก็จะขัดไล่ระดับไปเรื่อยๆอันนี้ก็คือเบอร์ 1,500 นะครับ 1,500 จะขัดนี้ก่อน โอเคนะครับหลังจากที่เราลงเบอร์ 1,500 ไปเราจะเห็นว่า ผิวของชิ้นงานเริ่มเงาขึ้นเล็กน้อยนะครับดีกว่าเมื่อกี้เยอะเลยนะครับต่อไปเราก็จะขัดด้วยเบอร์ 2,000 เป็นการจบงานนี้นะครับ ตอนนี้ก็ขัดเบอร์ 2,000 เสร็จแล้วนะครับเราจะเห็นว่าพื้นผิวเนี่ยมันไม่ได้กลับมาเงาเหมือนเดิมนะครับแต่ว่ามันก็เงาในแบบของมันเห็นไหมฮะ มันก็เงาในแบบของมันแต่ว่ามันไม่ได้เงาเหมือนกับอันนี้เพราะว่าอันนี้เขาพ่น coating มานะครับมันก็จะไม่ได้เงาในแบบนั้นนะฮะมันก็จะเป็นแบบนี้ มันก็จะเป็นแบบนี้แต่ถามว่ารอยเกรดหายไหมหายนะครับหายเกลี้ยงเลยนะครับปกติเนี่ยใครที่ต่อดิบก็จะอยู่ในประมาณนี้นะฮะก็จะอยู่ในประมาณนี้แหละนะครับถ้าเป็นกันพาเนี่ย เนื้อของชิ้นงานมันจะไม่ได้เงาแวบขนาดนี้นะครับนี่ก็คือ การขัดด้วยกระดาษทรายนะครับส่วนอันนี้ก็คือการแต่งด้วย Art Knife นะครับนี่เห็นไหม เห็นไหมว่ามันยังมีแบบ เป็นรอยช้ำๆอยู่ตรงนี้นะครับตรงปลายเล็บผมนะฮะเห็นไหมครับ นี่คือการแต่งด้วย Art Knife เฉยๆนะครับถ้าไม่จบด้วยกระดาษทรายถ้าจบด้วยกระดาษทรายก็จะเป็นแบบนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดู เจ้าตัวนี้กันที่เราจะรีวิวในวันนี้นะครับนี่ก็คือ Acrylic Eraser ตัวนี้นะครับ ด้วยการที่เราจะใช้ชิ้นใหม่เลยนะครับเราจะใช้ด้านเดียวกัน กับที่เราทำเมื่อกี้ เฮ้ย เฮ้ย โอ้โหผมพูดไม่ออกเลยอ่ะจริงๆมัน ผมว่ามัน work มากเลยนะเนี่ย การที่เราขัดออกมาแล้วมันเงาแวบได้ใกล้เคียงกับพื้นผิวเดิมแบบเนี้ยนะครับ มันเงากว่าไอ้ตัวนี้อีกอะที่เราใช้กระดาษทรายนะครับจริงๆแล้วกระดาษทรายเนี่ยถ้าเราเพิ่มอีกสัก1ระดับเป็น 2,500 นะครับมันก็น่าจะกลับมามันได้ใกล้เคียงกับพื้นผิวเดิมได้มากขึ้นอีกนะฮะผมว่านะแต่กับไอ้ตัวเนี้ยไอ้ตัวอะคริลิกนะครับ ไอ้ตัวแท่งอะคริลิกเนี่ยมันอันเดียวจบอะมันไม่ต้องเปลี่ยนเรื่อยๆนะครับมันไม่ต้องไล่ระดับอะไรเลยนะมันอันเดียวจบถึงแม้ว่าจะดูว่าพื้นผิวตรงนี้มันอาจจะดูไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่นะครับแต่ เราดูที่ความมันของมันนี่ครับ ความมันของมันอ่ะมันใกล้เคียงกับของเดิมมากเลยเห็นไหมครับ นะ ซึ่งตรงเนี้ยอันเนี้ยผมไม่ได้ขัดแค่เกรดนะผมขัดตะเข็บตรงเนี้ยทั้งหมดเลยนะขัดทั้งหมดนี่เลยทั้งหน้านี่เลยนะครับหน้าสัมผัสตรงเนี้ยผมขัดแนวยาวมานี่เลยนะครับ เป็นไงมั่ง รู้สึกยังไงฮะอ่ะตอบตัวเองนะครับ ส่วนตัวเนี่ยผมรู้สึกว่าผมว้าวนะกับไอตัวเนี้ยไอแท่งอะคริลิกอันนี้นะครับรู้สึกว่ามันประหยัดเวลาได้เยอะนะครับสำหรับใครที่ เป็นสาย ต่อดิบนะฮะและหรือทำสีก็ได้อะทำสีก็ได้อีกนะครับแต่ถ้าทำสีเนี่ยบางคนทำสีเขาก็จบแค่เบอร์600ไงเบอร์600 600ไป 1,500 1,100เนี่ยเขาก็จบแล้วนะครับให้มันเรียบหน่อยแล้วก็ไปพ่นสีได้แล้วนะครับแต่กับอันเนี้ยคนที่ต่อดิบเนี่ยถ้าเรา เราขัดแล้วมันได้อย่างนี้เลยอ่ะได้เหมือนพื้นผิวเดิมเลยอย่างเงี้ยนะครับดีไหมอ่ะเอาไหมอ่ะ นะครับผมมองว่าเป็นอีกหนึ่ง item ที่ดีมากๆนะสำหรับ นักต่อกันพลายุคนี้นะครับ ก็ไปเลือกซื้อเอานะฮะอันนี้ก็ทิ้งไว้ให้สั้นๆนะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะก็คือการรีวิวเจ้าตัวนี้นะฮะ นี่ อันนี้คือข้อดีนะครับข้อดีก็คือมันง่ายมันสะดวกไอ้ตัวเนี้ยมันเลอะเราก็เอาไปล้างได้เห็นรอยเลอะไหมครับเพราะว่ามันก็เอาไปล้างได้นะเนี่ยปัดๆก็ออกอยู่เหมือนกันนะครับแล้วก็ไปล้างได้ด้วยนะฮะ แวบ เห็นว่าจะมีรอยน้ำอยู่นะฮะนี่ มีรอยน้ำที่ด้ามอยู่นะครับมือผมก็ยังเปียกอยู่เลยนะนี่ไปล้างมาแล้วจริงๆรอยหายไปหมดเลยนะครับ รอยหลุดง่ายมากนะไม่จำเป็นต้องเอาไอ้แปรงสีฟันเก่ามาขัดเท่าไหร่นะครับอันนี้ผมเอาผ่านน้ำแล้วนิ้วลูบ2ทีเองนะ หลุดแล้วนะครับใช้ได้เลยอ่ะดีมากๆนะครับนี่คือข้อดีนะครับนี่คือข้อดี เรามาดูข้อเสียกันนะครับข้อเสียเนี่ยด้วยความที่ไอ้แท่ง Acrylic Eraser ตัวนี้มันอันใหญ่มากนะครับ มันจะเหมาะกับการที่เราขัดพื้นผิวที่มันค่อนข้าง น่าสัมผัสเยอะแบบนี้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าบางชิ้นที่มันเป็นแง่เป็นมุมอะอย่างสมมติ ไม่รู้มันจะเป็นไปได้ไหมแต่ถ้าเกิดว่ามันมี ไอ้อยู่ตรงเนี้ยเกจอยู่ตรงเนี้ยเราจะขัดยังไงอะ ถ้ามันเข้าไปไม่ได้ถ้ามันเข้าไปไม่ถึงครับจริงไหม เนี่ยคือปัญหานะครับด้วยความที่มันแท่งใหญ่เกินไปนะครับทำให้ มันมีข้อจำกัดในการใช้นะครับนี่คือข้อแรกนะครับ ข้อที่2นะครับเรายังไม่รู้ว่าเวลาใช้ไปนานๆเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยมันจะหลุดออกมาหรือเปล่าเนี่ยไอ้ที่มันแปะอยู่บนแท่งพลาสติกเนี่ยนะครับผมไม่รู้ว่ามันจะหลุดออกมาหรือเปล่าเมื่อระยะเวลานานขึ้นและอายุการใช้งานมันเท่าไหร่อันนี้เรายังไม่รู้เพราะว่า ผมเพิ่งได้มาเหมือนกันนะครับถ้าเกิดว่ามีข้อมูลอัปเดตเนี่ยเดี๋ยวจะบอกในคลิปต่อๆไปอาจจะคลิปไหนสักคลิปหนึ่งอาจจะแบบแทรกๆเอาไว้นะฮะ นะครับแต่โดยรวมสำหรับ ตอนนี้นะครับความรู้สึกในตอนนี้คือพอใจมากนะครับสำหรับไอ้แท่งตัวนี้นะฮะใครที่ชอบก็ไปหาซื้อเอาแล้วกันผมซื้อมาในราคา180 บาทนะครับผมคิดว่าร้านโมนหลายๆร้านน่าจะเอาเข้ามาแหละเพราะว่าเห็นโฆษณากันหลายร้านมากนะครับเพราะว่ามันนวัตกรรม <laughs> นะฮะโอเคแท่งสำหรับแท่งหรรษานี้ผมก็ฝากเอาไว้ในคลิปนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ผมชาวี่ช่อง Cosmic Chawii ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ